ใบตองแห้ง อธิการบดีรวยปกติ บทความชิ้นนี้นำมาจากมติชนออนไลน์วันที่ 12 ตุลาคม พุทธศักราช 2557 ซึ่งนำมาจากข่าวสดออนไลน์ จัดทำและเผยแพร่ในรูปแบบหนังสือเสียงโดยทีมงาน ebookcantalk เสียงอ่านโดยภัทร ภีรภาท เห็นบัญชีทรัพย์สินสนช.แล้วต้องสรรเสริญ ส่วนใหญ่รวยเกิน 50 ล้าน แต่กำลังจะยกมือผ่านภาษีมรดกสละ 10% ให้แผ่นดิน เชื่อด้วยเกียรติว่าท่านคงไม่เลี่ยงภาษีโอนให้ลูกก่อนตาย 2 ปี เห็นบัญชีแม่ทัพนายกองแล้วยิ่งดีใจ ใครว่ารับราชการสัตย์ซื่อรวยไม่ได้ นายพล10 ล้าน100 ล้านเยอะไป เป็นกำลังใจให้เด็กรุ่นลูกหลานแห่เข้าเรียนทหาร อย่าถามว่ารวยจากไหน ก็อาจจะได้มรดก ได้เมียรวย หรือถูกหวย ตอบง่ายจะตาย แต่ที่เซอร์ไพรส์อึ้งทึ่งไปทั้งประเทศคือ 8 อธิการบดี 4 อาจารย์มหาวิทยาลัย มีทรัพย์สินรวมกันพันกว่าล้าน พลิกภาพผู้บริหารมหาวิทยาลัยที่ใครๆก็คิดว่าพอเพียงสมถะ กระทั่งประชุมไล่นักการเมืองชั่ว รวยแล้วเป็นไร ประเด็นไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สิน แต่ดูรายได้ต่อปี รายได้จากตำแหน่งอธิการบดี เกษตร ศรีนครินทร์ ขอนแก่น 1-2 ล้านบาท ธรรมศาสตร์ นิด้า 2 ล้านกว่า จุฬา เชียงใหม่ 4 ล้าน รามคำแหงฟาดไป 11.5 ล้าน โดยท่านแจ้งว่าเงินเดือน 959,640 บาท ค่าตอบแทนบำนาญเบี้ยประชุม 10.6 ล้านบาท พระเจ้า นั่นมากกว่าเงินเดือนบิ๊กตู่หลายเท่า ต่อให้เอาทุกเก้าอี้รวมกัน อธิการบดีรามท่านแจ้งอย่างบริสุทธิ์ใจด้วยว่า ใช้จ่ายทัวร์นอก 2 ล้านบาท ไม่ทราบนั่งเครื่อง First Class หรือเปล่า จิบไวน์ขวดละเท่าไหร่ แต่ก็เงินส่วนตัวของท่าน หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลไม่เกี่ยว นี่เป็นตัวอย่างความร่ำรวยโดยปกติ โดยชอบด้วยกฎหมายของอธิการบดีซึ่งมีอีกมากมายที่ไม่ได้เผยบัญชีทรัพย์สิน พวกท่านไม่ต้องทุจริตโกงกินแบบนักการเมือง เพราะสามารถกำหนดเงินเดือนตัวเองเท่าไหร่ก็ได้ ผ่านข้อบังคับสภามหาวิทยาลัย โดยไม่ต้องสนใจว่าใครจะจัดอันดับต่ำกว่าเขมรลาว มหาลัยไทยปัจจุบันอยู่ในขั้นตอนออกนอกระบบ เป็นอาณาจักรอิสระในกำกับของรัฐ มหาวิทยาลัยที่ออกนอกระบบไปแล้วมี 16 แห่ง รวมทั้งจุฬาเชียงใหม่ อธิการบดี2ท่านจึงมีเงินเดือน 300,000 กว่าบาท เครื่องหมายวงเล็บเปิด เดี๋ยวรอดูมหิดลอีกรายว่าอาจารย์รัชตะนาวิน แจ้งเงินเดือนหรือไม่ เครื่องหมายวงเล็บปิด อีก 6 แห่งที่กำลังจะออกก็รวมทั้งเกษตรศรีนครินทร์ขอนแก่นธรรมศาสตร์ อธิการบดี4ท่านจึงยังเงินเดือนน้อย รามคำแหงก็ยังไม่ออก อธิการบดีได้แค่ 80,000 แต่ต่อให้มหาลัยยังอยู่ในระบบ อธิการบดีก็รวยได้ อาศัยช่องมติครม. 2542 ผู้บริหารและอาจารย์ที่เข้าใหม่กลายเป็นพนักงานมหาลัยสัญญาจ้าง อธิการบดีราชภัฏหลายแห่งลาออกจากข้าราชการเงินเดือน 4-5 หมื่น เปลี่ยนเป็นพนักงานสัญญาจ้าง 300,000 พร้อมรถประจำตำแหน่ง เบี้ยประชุมโดยยังได้บำนาญพร้อมสวัสดิการ นี่ยังไม่พูดถึงการเปิดโครงการพิเศษปริญญาโทปริญญาเอก จ่ายครบจบแน่ สำหรับนักการเมืองและผู้บริหารตั้งตัวเป็นประธานรับค่าตอบแทนกี่โครงการก็ได้ ซ้ำยังมีอำนาจเลือกคนสอนว่าจะให้ใครบรรยายชั่วโมงละ 5,000 ถามว่ากรรมการสภามหาลัยเป็นเจเวตหรือกรรมการมาจากไหน ครึ่งหนึ่งมาจากผู้บริหารโดยตำแหน่ง และผู้บริหารก็เสนอชื่อผู้ทรงคุณวุฒิผู้ทรงคุณวุฒิกลับมาเป็นตรายางเลือกผู้บริหารปลาวนในอ่างสืบทอดอำนาจในกวนคนดีคะแนนสรรหาไม่มีความหมายเพราะการเลือกตั้งอาจได้คนชั่ว กระทั่งตั้งคณะบดีบัญชีธรรมศาสตร์ยังฉีกโผสรรหา ถามว่าอาจารย์ทำไมไม่ต่อต้านก็อาจารย์ที่เข้าหลังปี 2542 เป็นพนักงานสัญญาจ้างเป็นพลเมืองชั้นสอง ไม่มีกระทั่งสวัสดิการรักษาพยาบาล ต้องเข้าคิวประกันสังคมฉะนั้นอย่าบังอาจหือกับผู้บริหารตกงานเอาง่ายๆ อย่าพูดถึงอิสระทางวิชาการหรือเลือกข้างผิดทางการเมืองแบบอาจารย์หวานสุดารังกุพันธ์ แค่สถาบันราชภัฏแห่งหนึ่งทางใต้มีอาจารย์3คนได้รับเลือกเป็นกรรมการสภา สงสัยจะซ่ามากไปเลยโดนเลิกจ้างถูกสอยจากกรรมการกลางสภาป่านนี้ยังฟ้องศาลปกครองไม่จบ มหาลัยออกนอกระบบจึงต้องฝากความหวังไว้กับที่ประชุมอธิการบดีที่อยู่ในศีลในธรรม หวังให้คนดีงอกรากหรือสืบทอดอำนาจต่อไปถ้าได้คนชั่วเมื่อไรคงชิบหาย อาจารย์รัชตะท่านจึง สีทนได้ไม่อยากลาออก เครื่องหมายวงเล็บเปิดแต่อยากรู้จริงๆเงินเดือนเท่าไหร่ เครื่องหมายวงเล็บปิด มหาลัยบางแห่งทางเหนือสุดอธิการท่านเป็นครบ8ปี2สมัยก็ต้องใช้ระบอบปูติน ให้รองอธิการ ในคาถาขัดตาทัพแล้วท่านกลับมาอีก8ปีเพื่อดีตายคาเก้าอี้ อธิการบดีทั้งหลายท่านรวยปกติ อย่าใช้จิตใจคนต่ำช้าวัดวิญญูชนถ้าท่านอยากรวยผิดปกติก็ไม่มีใครตรวจสอบได้เพราะทรัพย์สินมหาลัยอยู่นอกระบบ ไม่ว่าทรัพย์สินจุฬาหรือสหกรณ์ออมทรัพย์มหาลัยต่างๆที่มีเงินหมุนเวียนหลายหมื่นล้าน ส่วนที่อธิการบดีบางท่านจ้างเหมาก่อสร้าง 3,000 กว่าล้านได้บริษัทของเพื่อนสนิทที่เป็นกรรมการสภาด้วยกันก็อย่าไปคิดอกุศล ท่านเลือกคนกันเองอย่างโปร่งใสเพื่อรับใช้สถาบันที่เล่าเรียน จบบทความ